หากเธอท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ของเรานั้นมีเท่าเท่ากัน <laughs> เอาสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ พบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบานๆด้านกีฬาฟุตบอลเหมือนที่เคยครับ เจอหน้าเบ้าหน้าแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ทั้งทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ อ่ะประเด็นวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ประจำคืนวันพุธนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็มีแข่งกันไปสามคู่ ก็มีคู่ที่น่าสนใจอยู่หนึ่งคู่ ก็คือแอสตันวิลล่านะครับ เปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูแล่มเป็น หนึ่งศูนย์ ทำให้ วิลล่าตอนนี้แม้ว่าจะแข่งไปสามสิบสามนัด นะครับ แข่งมากกว่าแมนยู แข่งมากกว่านิวคาสเซิล แข่งมากกว่าสเปอร์ไบรตันลิเวอร์พูลแต่ครับการที่ทำคะแนนขึ้นไป จ่ออยู่แบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นการกดดันทีม ด้านบนกับด้านล่างของวิลล่าว่า พวกแกก็พลาดไม่ได้เช่นกันนะครับเรียกว่าพร้อมที่จะ ที่สำคัญวิลล่าเนี่ยมีโปรแกรมที่ต้องเจอทีมในกลุ่ม เดียวกันด้วยรวมถึงลิเวอร์พูลนะครับในนัดรองสุดท้ายของฤดูกาล ส่วนกลุ่มทีมหนีตายนะครับวูฟก็เฉือนเอาชนะอ่าก็ไม่ถือว่าเฉือนนะนะเอาชนะคริสตัลพาเลซไป สองศูนย์ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับ ลีดส์กับเลสเตอร์ก็แบ่งแต้มกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่ายังต้องดิ้นรนวูฟเองก็ดูหายใจหายคอคล่องขึ้นนะครับรวมถึงคริสตัลพาเลซแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเช่นเดียวกันกับลีดส์และเลสเตอร์ที่อยู่เหนือโซนสีแดงแค่ไม่กี่แต้ม อันนี้ก็ยังต้องพยายามเก็บแต้มต่อไปครับ ส่วนคืนนี้ครับมีคู่เอกและ รองคู่รองก็คือคู่เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลผมถือว่าเป็นคู่รองเพราะว่า แฟนลิเวอร์พูลในเมืองไทยนะครับรวมถึงผมเองเนี่ยวันนี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลเสื้อตลาดนะครับเสื้อตลาดนัด <laughs> นะครับก็จะลงสนาม ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีที่ลอนดอนสเตเดียมผมตั้งใจว่าจะตื่นนะครับตั้งใจว่าจะตื่นเดี๋ยวดูว่า จะตื่นไหมนะถ้าตื่นก็เจอกันช่วงพากย์เสียงเชียร์บอลสดที่ช่อง YouTube พ่ออุ้ม FootballLife ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ถือว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศหรือเรียกว่าชี้ชะตาแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงแชมป์เก่า เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลจ่าฝูง อ่ะผมขอพูดถึงคู่นี้ก่อนเลยพูดถึงคู่แมนซิตี้กับอาร์เซนอลก่อนเลย ทุกคนทราบแล้วนะครับทุกคนรู้ทุกคนติดตามกันมาตลอดผมก็จะพูดใน มุมมองของผมนะครับพี่วัชระสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เคยพูดมาตลอดทั้งในคลิปทั้งในแชทสดตอนพากย์เสียงเมื่อช่วงที่ผ่านมา อาร์เซนอลมี วิธีเดียว ที่จะเอาแชมป์จากแมนซิตี้ได้แบบชัวร์ๆคือลงเล่นนัดนี้แล้วจบแบบนี้อาร์เซนอลจะได้แชมป์ ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะได้แชมป์นั่นคืออะไรครับ ชนะสถานเดียว อาร์เซนอลต้องบุกไปชนะที่เอติฮัดสถานเดียวแล้ว ที่เหลือไม่ใช่ว่าชนะแล้วได้แชมป์เลยไม่ใช่แต่มันหมายถึงกำลังใจความมั่นใจและแต้ม ที่มันแทบจะปิดโอกาส ของแมนซิตี้ เพราะอะไรครับตอนนี้อาร์เซนอลนำอยู่ห้าแต้มถูกไหม นำอยู่ห้าแต้มแต่อาร์เซนอลเนี่ยแข็งมากกว่าแมนซิสองนัด ถ้าปืนใหญ่บุกไปชนะได้ก็จะทิ้งห่างแมนซิตี้ไปเป็นแปดแต้ม ตัดแต้มกันเองด้วยนะครับไปกลับเลยนะครับทิ้งแมนซิตี้ไปเป็นแปดแต้มด้วยการ เหลือ ด้วยการแข่งสองนัด แล้วถ้าแมนซิตี้เก็บชัยชนะได้หมดในนัดเก็บตก อาร์เซนอลก็ยังนำอยู่สองแต้ม ด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันนี่คือคะแนนแบบเรียลไทม์ นี่คือโอกาสความที่ความน่าจะเป็น ในการที่อาร์เซนอลจะขยับเข้าใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบปีตั้งแต่สมัยยุคของอาร์เซนเวนเกอร์ ถ้าเสมอ พอได้ ถ้าเสมอพอได้คะแนนจะอยู่ที่ห้าแต้มเหมือนเดิม แต่ อาร์เซนอลแข่งมากกว่าสองนัด ถ้าแมนซิตี้เก็บได้หมดแมนซิตี้ก็จะมีคะแนนนำหน้าอาร์เซนอลหนึ่งแต้ม เห็นไหม มันเป็นแบบนี้ เสมอยังมีโอกาส ไม่แน่ครับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แมนซิตี้อาจจะจบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์ มีคะแนนมากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งแต้มเหมือนที่เอาชนะลิเวอร์พูลก็ได้ หรืออาร์เซนอลอาจจะ เป็นแชมป์ด้วยการเฉือนแมนซิตี้แต้มสองแต้มก็ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับแต่ ถ้าอาร์เซนอลจะเอาแชมป์แน่ๆเนี่ยผมว่าต้องชนะ เสมอ ก็ดีกว่าแพ้ แต่ถ้าแพ้ขึ้นมาพูดได้คำเดียวว่าบรรลัยแทบจะม้วนเสื่อเลยนะครับ พี่วัชระบอกแพ้แมนซินิดๆใช่ครับ ตามหน้าสื่อตามหน้าเสือตามหน้าสื่อมันเป็นแบบนั้น อาร์เซนอล มีโอกาสที่จะโดนยำ แต่เราก็ต้องก็ต้องคิดก่อนว่าอาร์เตต้านะตอนนี้ผมหวังพึ่งนักเตะ ของแมนซิตี้ ที่เป็นอดีตนักเตะแมนซิตี้สองคน นะก็คือกาเบรียลเคซุสกับ ซินเซนโก และอีกหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นลูกหม้อเก่าของแมนซีก็คือผู้จัดการทีมมิเกลอาร์เตต้านั่นแหละ เคยเป็นมือขวาเป๊ปในยุคที่พาแมนซิตี้ ขึ้นมาครองอำนาจ แล้วก็ผันตัวเองมา รับงานต่อจากอูนาย อเมรี่แล้วก็พาอาร์เซนอลเป็นแชมป์เอฟเอคัพไปแล้ว เพราะนั้นครั้งนี้ทั้งสามคนที่ผมเอ่ยมาทั้งอาร์เตต้าผู้จัดการทีม กาเบรียลเคซุสและซินเซนโกต้องพยายาม เอาประสบการณ์ตอน ตอนไล่ล่าแชมป์อยู่กับแมนซิที่คั่วอยู่กับ ลิเวอร์พูลกับใครก็ตามอ่ะนะครับเอามา ถ่ายทอด ให้กับเพื่อนๆน้องๆในทีม ว่าจะต้องทำยังไงในช่วงเข้าได้เข้าเข็มในช่วงคาบลูกคาบดอกแบบนี้ สิ่งที่อาร์เซนอลเสีย คือเรื่องของสมาธิ ไม่ได้เสียในเรื่องของการเล่นหลุดฟอร์มเล่นผิดฟอร์ม ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอาจจะมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บอย่างซาลิบาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ คุณก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้อย่างน้อยที่สุด ในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลหรือเวสต์แฮม อย่างน้อยที่สุดอาร์เซนอลเนี่ยต้องเก็บให้ได้สามแต้มนัดใดนัดหนึ่งนัดที่เจอลิเวอร์พูลก็ก็ตามหรือนัดที่เจอเวสต์แฮมก็ดี แม้คุณจะออกไปเยือนแต่การที่คุณนำคู่แข่ง สองศูนย์ คุณจะต้อง ปิดจ็อบให้ได้ แต่อาร์เซนอลทำหลุดทั้งสองเกม มีหนำซ้ำพอกลับมาเล่นที่บ้านที่เอมิเรตส์ ดันเจอทีมรองบ่อนบุกมานำ กว่าที่จะไล่ตีเสมอได้ สามสาม ก็เกือบตาย เพราะฉะนั้น สิ่งอาร์เซนอลพลาดมาในในสามนัดล่าสุดที่ เก็บได้เพียงแค่สามแต้มจากเก้าแต้มเนี่ยมันทำให้เห็นว่า เกมรุกของอาร์เซนอลยังทำงาน นะครับนักเตะในพวกแดนกลางพวกกองหน้ายังทำงานยังผลิตสกอร์ได้อย่างเมามัน เพียงแต่ว่าพอได้สกอร์แล้วไม่ว่าจะขึ้นนำก่อนหรือไล่ตีเสมอก็ตาม มันเกิดการเสียสมาธิขึ้นผมมองว่าเป็นการเสียสมาธิ ไม่ได้กระทบเรื่องของฟอร์มแล้วผมเคยพูดไปในคลิปคลิปหนึ่งว่า ถ้าอาร์เซนอลจะไม่ได้แชมป์ปีนี้ก็เป็นเพราะว่าอาร์เซนอลไม่มีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์เหมือนกับลิเวอร์พูลในยุคของเบรนแดน โรเจอร์ส ยุคที่เจอหลาดลุ่มเอ่อลื่น คือแพ้น้อยเสมอเยอะโดยเฉพาะช่วงท้ายๆฤดูกาล แมตช์สำคัญสำคัญหลุด แล้วเดี๋ยวดูว่าถ้าปีนี้สมมุติอาร์เซนอลพลาดแชมป์จริงๆแฟนปืนใหญ่ต้องมานั่งนึกถึงเกมไหนเกมที่ บุกไปนำลิเวอร์พูลบุกไปนำเวสต์แฮม แต่สุดท้ายแล้วมันจบที่ ได้คะแนนเดียว ดีนะที่นัดเจอลิเวอร์พูลน่ะช่วงท้ายเกม อารอนแรมสเดลช่วยเซฟไม่งั้นก็ แพ้ขึ้นมานี่จะยุ่งหนักกว่าเดิมอีกถูกไหม อ่าเพราะนั้นนี่คือเหตุผลง่ายๆเลยเดี๋ยวรอดูคืนนี้ คู่นี้แข่งตอนตีสองนะครับแข่งช้ากว่าลิเวอร์พูลสิบห้านาทีเพราะนั้นผมจะพากเสียงคู่เวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลแต่ก็ จะรอเช็คนะเพื่อนๆที่เข้ามา พูดคุยทักทายกันก็คอมเมนต์แจ้งกันมานะครับดูความเคลื่อนไหวกันไปว่า แมนซิตี้อาร์เซนอลจะจบยังไงนี่คือแมตช์ตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนคู่อื่นๆนะครับตีหนึ่งสี่สิบห้าก็มีเชลซีกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็อีกหนึ่งคู่แข่งก่อนเพื่อนเลยตีหนึ่งครึ่งคือนอตติงแฮมฟอเรสต์กับไบรตันก็ถือว่า ไบรตันก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังทำคะแนนขับเคี่ยวไล่พื้นที่ยุโรปกับ กลุ่มลิเวอร์พูลวิลล่าสเปอร์หรืออาจจะรวมถึงนิวคาสเซิลด้วยนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน อ่ะทีนี้ไปพูดถึงลิเวอร์พูลนิดนึงนะครับหงแดงคืนนี้ก็ถือว่า มีปัญหา อยู่พอสมควร คืออาจจะไม่ใช่เรื่องของฟอร์มหรือการจัดตัวผู้เล่น แต่ปัญหาของลิเวอร์พูลคือ ชุดแข่ง <laughs> ตามแหล่งข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะใช้ชุดสีขาวระยิบระยับ ระยิบ แล้วก็ยับ <laughs> เพราะว่ามันใส่ลงไปแล้วมันไม่เคยชนะเลยนะครับแพ้แมนยูที่ราชมังคลากีฬาสถาน สี่ศูนย์ แฟนแมนยูยังล้อไปสักครึ่งค่อนฤดูกาลนะ สี่ศูนย์ เนี่ย นะครับตอนนี้โดนพอโดน เจ็ดศูนย์ ไปก็เลิกล้อแล้วไอ้ที่ราชมังก็เลิกล้อไปแล้ว ก็มาล้ออย่างอื่นแทนนะครับ ส่วน ที่เหลือก็รู้สึกในในในแมตช์ที่เป็นทางการก็รู้สึกว่าจะ เสมอนัดหนึ่งที่เหลือแพ้หมดอะไรอย่างเงี้ยเออวันนั้นก็ถือว่าเป็นชุดอาถรรพ์ของลิเวอร์พูล ถามผมว่าผมหวั่นไหม ผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ก็เอ้ยมันไม่ได้ถึงกับกลัวแต่มันอาจจะคิดในใจแวบนึงว่า เอาอีกแล้วเหรอวะชุดนี้อีกแล้วเหรอวะอ่ะ แต่บางทีผมก็คิดว่าเฮ้ยนี่มันช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะถ้าจะมามองเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของอาถงอาถรรพ์ชุดเนี่ย แหมผมมองว่ามันมันหมดแล้วเพราะนั้น แนะนำนะครับฝากถึง เจ เค Staff Coach แล้วก็ นักเตะของลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ ก่อนแข่งเนี่ยนะครับก่อนแข่งเนี่ยให้ใส่ชุดสลับด้านนะเรียกว่ากลับด้านก่อน แล้วเดี๋ยวพอลงจะลงไปในสนามเนี่ยค่อยกลับมาด้านที่มันถูกต้องเป็นการแก้เคล็ดไปนะครับหรือไม่ก็ก่อนแข่งผมอาจจะต้องมีการทำพิธีนะครับถอนอาถรรพ์ชุดสีขาวระยับนี้ก่อนนะครับระยิบระยับของลิเวอร์พูลนี้ก่อนเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์ อันนี้ขำๆขำๆนะครับส่วนเรื่องของความพร้อมตัวผู้เล่นนะผมก็ขออนุญาตไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับเป้าหมายของลิเวอร์พูลอย่างที่บอกเหลืออีกเจ็ดนัดที่เหลือของฤดูกาลลิเวอร์พูลต้องเก็บสามแต้ม ให้ได้ทุกนัดนะครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดต้องได้ยี่สิบเอ็ดแต้มเต็มผมอนุญาตให้เสียได้ แต้มเดียวอ่ะมันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ถ้าลิเวอร์พูลเสมอปุ๊บมันก็เท่ากับหายไปสองถูกไหมมันก็จะเหลือแค่หกสิบเก้าถ้าคือหมายถึงว่าคะแนนเต็มอ่ะลิเวอร์พูลจะได้เต็มที่แค่ หกสิบเก้าถ้าเกิดพลาดเสมอไปหนึ่งนัด เพราะนั้นเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะ พลาดได้อีกแล้วไม่ว่าจะเสมอหรือแพ้เพราะถ้าเสมอปุ๊บ อันดับสี่นี้จะเลิกคุยทันทีไม่มีโอกาสกลับมาอีกแล้ว นะถ้าเสมอนะถ้าเสมอหรือแพ้อีกนัดหนึ่งนะถ้าเสมอหรือแพ้อีกนัดหนึ่ง ลิเวอร์พูลจะไม่มีโอกาสได้พูดถึงอันดับสี่อีกแล้วไม่ว่าใครก็ตาม ตอนนี้เรายังเห็นลางๆเห็นแวบๆเห็นลำไรลำไรอยู่นู่นน่ะ อยู่ชายป่าไกลๆนู่นน่ะก็ต้องไปรอลุ้นพวก นิวคาสเซิลวิลล่าสเปอร์ไบรตันอะไรก็ว่ากันไปซึ่งตอนนี้สเปอร์ก็ปลดผู้จัดการทีม สำรองอีกแล้วนะครับคริสเตียนอะไรสเปนเลตติอะไรนั่นนะ โดนนิวคาสเซิลยำไป หกหนึ่ง ปลดเลยก็แต่งตั้งและอันเมชั่น ชั่วคราวอีก แล้วก็มีข่าวว่าจะตั้ง นาเกลส์มันหรือตั้งใครก็ยังไม่ได้ตั้งนะครับเช่นเดียวกับเชลซีก็ปลด น่าจะปลดแฟรงค์แลมพาร์ด นะครับแล้วก็เตรียมที่จะเอา โปเชติโนอดีตผู้จัดการทีมของสเปอร์นั่นแหละมาคุมก็เดี๋ยวรอตามกันต่อ ลุงตุงนั่งไปหมดนะทั้งสเปอร์ทั้งเชลซีแต่ว่าสเปอร์เขาก็ยังมีคะแนนนำลิเวอร์พูลอยู่ไงแม้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของ ผลการแข่งขันฟอร์มการเล่นหรือปัญหาภายในผู้จัดการทีมอะไรก็ตามแต่เขาก็ยังเหนือกว่าลิเวอร์พูลในเรื่องของคะแนนเพราะนั้นลิเวอร์พูลไม่ต้องไปสนใจทีมอื่นเก็บ ยี่สิบเอ็ด แต้มเต็มให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปว่ากันว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน นะครับความพร้อมผมเชื่อว่า เจ เค ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับในเรื่องของ ตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้ก็เหมือนกับมีปัญหาคือก่อนหน้านั้นก็มีปัญหา แล้วก็ ประเมินความฟิตว่าจะลงได้ลงไม่ได้สุดท้ายก็ลงเจอกับ Nottingham Forest ได้ ถูกไหมครับแล้วมาก็เหมือนก็มีอาการขึ้นมาอีกก็ ถ้าโกนาเต้ไม่พร้อมนะครับเชื่อว่าเชลมาติปเจติป ก็มีดีนะเชลมาติปเนี่ยก็มีดีโดยเฉพาะการเล่นกับฟันได แต่ถ้าข้อเสียของเชลมาติปคือถ้าเกิดลิเวอร์พูลเล่นหมากเดิมคือเวลาเซตเกมรุกเทรนต์อาร์โนหุบเข้าตรงกลางมาคู่กับฟาบินโญหรือคู่กับตัวโฮบอลเนี่ย คนที่จะถ่างออกไป ซ้อนตำแหน่งของ ซ้อนตำแหน่งของ เทรนต์อาร์โนเนี่ย มันคือตัวเซนเตอร์ทางฝั่งขวาซึ่งก็คือเจอมาติป แล้วผมมองว่าถ้ามาติปเล่น เล่นในบทบาทเนี้ยเขาจะทำได้ดีเท่ากับโกนาเต้หรือเปล่า ความแข็งแกร่งผมว่าเป็นรองความเร็วสูสีเพราะขายาวก้าวยาวเหมือนกันแต่ความแข็งแกร่งเนี่ย เจอมาติปเป็นรองโกนาเต้แต่ถ้าอยู่ในช่วงที่ เจอมาติปเข้าฟอร์มมั่นใจ ทางบอลก็ถือว่าโอเค นะครับแล้วอาจจะมีทีเด็ดในเรื่องของลูก set piece เติมขึ้นไปช่วยโหม่งทำประตูอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับนี่คือตำแหน่งหนึ่งที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง นะถ้าโกนาเต้ไม่พร้อม ผู้รักษาประตูก็เหมือนเดิมนะครับแบ็กซ้ายขวาก็เหมือนเดิมผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับกองกลางเนี่ยผมคิดว่าตั้งแต่นัดที่แล้วอาจจะมีการพักคนใดคนหนึ่งคือ เจ เค ใช้เฮนโดฟาบินโยเคอร์ติสโจนส์ใช่ไหมครับแต่เกมล่าสุดก็ถือว่ามันก็มีช่องว่างคือเวลาถูกคู่แข่งกดดันและโจมตีด้วยลูกโด่งหรือลูก set piece ลูกตั้งเตะอะไรเนี่ย การเจอกับทีมที่มีกองหน้าร่างยักษ์ มีปัญหาในการรับมือครับลิเวอร์พูลนัดที่แล้วเจอฟอเรสต์ก็เจอเด็กเก่าอย่างอโวนิยี่เล่นงานชนแล้วก็ให้ตัวพวกที่มีความจัดจ้านเอาบอลไปเล่นต่อ ซึ่งก็ได้ได้ผลมาถึงสองลูกไล่ตีเสมอลิเวอร์พูลได้สองครั้งสองครา ส่วนเวสต์แฮมก็มีมิเกลอันโตนิโอแล้วก็มีพวกพอมิเอลมิเกลอันโตนิโอชนก็มีพวกจาร์ดโบเว่นนะครับพวก เบนรามาพวกปาเกต้า ที่มีความคล่องแคล่วว่องไวแถมแดนกลางลูก set piece ก็มีทั้งดีแคนไรส์ที่ยิงแถวสองได้ดีโทมัสซูเชกที่ทะลุเข้าดวงเข้าไปเล่นทั้งเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร คือทะลุขึ้นไปจากจากจากแดนกลางอะเรียกว่าคือให้กองหน้าหลอกแล้วซูเชกทะลุขึ้นไปอันนี้ก็ทำได้ดีรวมถึงลูก set piece ซูเชกก็เป็นนักเตะแดนกลางที่ทำประตูด้วยลูกโหม่ง เยอะมาก นะครับเพราะนั้นก็นี่คือจุดแข็งของทีมเจ้าบ้านที่ลิเวอร์พูล กลับกลายเป็นจุดอ่อนแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้ประตูจากลูก set piece เยอะก็ตามแต่ก็เสียประตูจากลูก set piece เยอะพอสมควร นะครับตรงนี้แหละที่จะต้องมาดูว่าแดนกลาง เจ เค จะเอาใครมาช่วยงานซึ่งผมมองว่าเฮนโดฟาบินโยเล่นคู่กันมาพักหนึ่งแล้วนะ โดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางแต่ถ้า อย่างว่าแหละช่วงนี้ลิเวอร์พูลเหลือถ้วยเดียวใช่ไหมครับมันมีเวลาพักสภาพความฟิตมันอาจจะไม่ต้องแบบ เปลี่ยนตำแหน่งเยอะไม่ต้องเปลี่ยนผู้เล่นเยอะเพราะนั้นก็เชื่อว่าฟาบินโยกับเฮนเดอร์สันน่าจะยังต้องลงแต่อีกหนึ่งคนฝั่งซ้ายเนี่ย ของเคอร์ติสโจนส์เนี่ยตอนนี้เตียโก้คันตาร่าพร้อมก็มีโอกาสที่จะเป็นเตียโก้ลงก่อน นะครับเคอร์ติสโจนส์ก็รอโอกาสอยู่ที่ข้างสนาม นะส่วนแดนหน้าก็ peak ๆสุดเลยตอนนี้มันกลายเป็นซาร่ากักโปแล้วก็ ดิโอโกโชตานะครับหลุยส์ดิอาซเนี่ยแม้ว่าจะได้ลงเล่นในช่วงสิบนาทีสุดท้ายมาสองเกม ก็ยังเชื่อว่ายังจะต้องนั่งรอโอกาสของตัวเองต่อไปนะครับ ส่วนตำแหน่งของโชต้ากับกักโปเนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็นดาวิดนูนเยสลงมาแทนคนใดคนหนึ่ง นะครับอาจจะแทนกักโปหรืออาจจะแทนโชต้าก็ได้แต่โชต้าเนี่ยผมว่า เจ เค อาจจะไม่กล้า drop เพราะว่าสองนัดซัดไปสี่ประตูแล้วนะอันนี้น่าสนใจ นะครับส่วนตัวผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ก็อย่างเช่น คาวินแรมซี่เกต้าบายเซติดพวกนี้ก็ไม่พร้อมอยู่แล้วรวมถึงโรเบโตฟิมิโนที่ไม่มีชื่อ ในเกมกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นัดที่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวตีหนึ่ง สี่สิบห้านาที มาลุ้นผลการแข่งขันกันว่าลิเวอร์พูลจะเก็บสามคะแนนได้ที่ลอนดอนสเตเดียมหรือไม่ถ้าทำได้ ไปต่อครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปลุ้น ไบรตันไปลุ้น พรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะพรุ่งนี้ก็จะมีโปรแกรมอีกนะอ่าเดี๋ยวผมลืมบอกไป มันมีโปรแกรมคืนวันพฤหัสด้วยซึ่ง มีอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าเป็นคู่สำคัญนั่นก็คือ แมนยูนะครับ จะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับแล้วก็นิวคาสเซิลก็จะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันทีมหนีตายสองคู่นี้ สองคู่นี้จะเล่นกันในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันส่วนคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว ถ้าตื่นนะย้ำว่าถ้าตื่นตีหนึ่งสี่สิบห้าเจอกันครับนะตีหนึ่งสี่สิบห้าเจอกันถ้าไม่ตื่นเจอกันตอนเช้าครับ ตอนนี้บอลเตะดึกไม่กล้ารับปากใครเลยนะครับอยากจะดูมากๆคืนนี้เพราะว่าหนึ่งเชียร์ลิเวอร์พูลสุดใจนะครับให้รักษาโอกาสในการลุ้น top four ต่อไปกับ นัดชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างแมนซีกับอาร์เซนอลก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับแล้วเจอกันใหม่กับผู้ Football Life จวดแน่นอนสวัสดีครับ